อ่าก็โอเคสวัสดีครับวันนี้จะมาเป็นคลิปสั้นๆนะครับวิธีการที่จะทำให้เรารวยใน BitLife ในระยะเวลาไม่เกินห้านาทีครับผม
しい日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日は
โอเคก็วิธีการรวยเนี่ยต้องแยกออกก่อนเป็นเอ่อสองแบบแล้วกันนะครับแบบแรกคือ แบบคนที่มี God Mode นะครับก็คือคนที่สามารถที่จะ custom ได้ว่าจะให้เราเกิดเป็นราชวงศ์อ่าหรือว่าจะเกิดเป็นคนธรรมดาแต่ว่าทีนี้เนี่ยการเกิดเป็นราชวงศ์ก็จะมีประเทศที่สามารถทำได้อยู่ไม่กี่ประเทศนะครับก็จะเดี๋ยวจะมี list รายชื่อไว้ให้แล้วก็การเป็นราชวงศ์เนี่ยเกิดมาเนี่ยเราจะมีตังค์ติดอยู่หลักร้อยล้านเลยหลักร้อยล้านนะก็คือใช้สอยได้แบบว่าชิลๆอยู่แล้วอ่าแล้วทีนี้ก็ ผมก็ตัด choice นี้ไปเลยแล้วกันเพราะว่าสำหรับคนที่มี God Mode คือทำได้ง่ายอยู่แล้วอีก choice หนึ่งคือสำหรับคนที่ไม่มี God Mode ดีกว่าอ่าวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ก็คือให้เราไปแต่งงานกับคนที่เป็นราชวงศ์นะครับโดยที่เราจะหาจากการเดทอ่าจากการเดทก็เข้าที่เมนูเดทได้เลยนะครับแล้วก็ให้เราหาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคนที่ใส่มงกุฎนะครับถ้าเกิดเรา ไม่เจอหรือว่ามันหมดแล้วเราไม่ต้องกดข้ามปีนะครับคือเราให้เราทำการกด เอ่อปิดเกมแล้วก็เข้าเกมใหม่เพื่อที่จะมา reset ใหม่แล้วก็สามารถหาไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเจอคนที่ใส่มงกุฎสีม่วงนะครับถ้าเราเล่นเราเล่นเป็นตัวผู้ชายเราจะเห็นมงกุฎผู้หญิงเป็นสีม่วงส่วนถ้าเกิดเราเล่นเป็นตัวผู้หญิงมงกุฎผู้ชายจะเป็นสีน้ำเงินนะครับก็ทำการไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาจะขอเราแต่งงานเองถ้าเกิดเราขอแต่งงานในปีแรกไม่ได้เนี่ยก็ให้เราไปเรื่อยๆก่อนอ่าแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะขอเราเดี๋ยวเขาจะขอเราเองนะครับก็ สามารถทำได้เลยนะครับโดยที่ผมคิดว่าน่าจะไม่ยากนะสำหรับวิธีการนี้ก็ส่วนวิธีสุดท้ายคือเออจริงๆก็ไม่มีหรอกจริงๆมีแค่สองวิธีนี้อีกวิธีที่เหลือก็จะเป็นวิธีการทำงานแล้วครับก็คือทำงานให้รวยก็คือค่อนข้างยากนะครับแล้วก็จะมีวิธีการที่ว่าถ้าเกิดจะให้รวยถ้าเกิดตอนนี้เรารวยอยู่แล้วแล้วเราอยากรวยเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยผมคิดว่าวิธีเนี้ยเอ่อ มันก็เป็นวิธีที่เราต้องมีเงินทุนสักสักประมาณหลักสิบล้านนะครับแล้วก็ไปทำตามคลิปที่ผมลงไปเมื่อล่าสุดสำหรับ BitLife ก็คือที่ผมไปแทงม้าแข่งจำนวนสิบตา ก็คือแทงแถวเดิมเลยนะครับสรุปว่าได้กำไรมาเยอะอยู่นะครับกำไรมาเยอะอยู่ถ้าเกิดเรามีเอ่อหลักสิบล้านก็สามารถทำได้ประมาณ หนึ่งล้านกว่าๆนะครับถ้าเกิดเรามีหลักร้อยล้านเนี่ยบอกเลยว่าสบายนะครับก็ประมาณนี้สำหรับการรวยใน BitLife ก็คิดว่าน่าจะพอเป็นแนวทางให้กับผู้เล่นได้นะครับว่าทำงานประมาณไหนถึงจะรวยก็คือวิธีการรวยของผมเนี่ยมันจะแตกต่างจากคนปกติหน่อยตรงที่ว่าเกิดมาแล้วรวยเลย <laughs> เกิดมาแล้วรวยเลยก็คือเป็นราชวงศ์เลยก็ลองดูนะครับก็หลายคนอาจจะมีวิธีการที่แตกต่างกันก็ลองมาแชร์กันได้ที่คอมเมนต์ครับผมเผื่อจะมีคนอื่นเนี่ยเอ่อเข้ามาแล้วอยากหาวิธีการเพิ่มเติมนะครับก็สามารถดูได้ที่คอมเมนต์แล้วก็มีวิธีหนึ่งก็คือเป็นเอ่อดาราหนังโป๊ครับคือ porn act porn actor นะครับแต่วิธีนี้ผมก็เคยลองเล่นแล้วมันยังไม่รวยเท่าไหร่นะก็คือรวยช้าใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณหนึ่งคือใช้วิธีนี้แล้วก็ทำการแบบว่าลาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรลายศศักดิ์ก็ได้ก็คือว่าไม่เป็นราชวงศ์แล้วคือออกจากราชวงศ์ก็ได้ใช้ชีวิตเป็นคนธรรมดาก็ได้ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการไกด์สำหรับเอ่อ การที่อยากจะรวยในใน BitLife จริงๆมีวิธีการเยอะมากครับผมแต่นี้ผมยกวิธีการที่คิดว่าน่าจะง่ายที่สุดแล้วก็รวยเร็วที่สุดมาให้ลองดูครับ ก็ลองเล่นดูได้ครับผมไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมไปแล้วสวัสดีครับ